เที่ยวครับ
เที่ยวสวนสัตว์เหรอคะทำไมผูกเนคไทลิงจะไม่ดึงเอาตี ลิงจะไม่แย่งเอาตี
เที่ยวครับ
โอ้ยหนอ เดี๋ยวจะแม่ แม่ก็โยกย้ายสายไปสายมาอยู่หันละ ลูกก็แนมสายแนมขวา
เที่ยวครับ
อะเอะ
อ้าวอะจุ๊บจุ๊บ อ้าวหน้าแปลกอ้าว
อะไรคะ
หน้าแปลกเหรอครับ อันแน่ อ้าวน่ะ
มัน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 มายิ้มวะ
มันหนักหัวมันเกร็ง <laughs> เกร็งหัว
น้ำเนี่ยมันพีมันอยู่ อะ อ่ะก็มองหาพี่อยู่
พอดอกพอดอก
อ่ะเจ๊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 เอาเอาเดี๋ยวมือใส่
ยังบ่ยิ้มเลยวะ
เขาเกร็งเขาเกร็งคอไง
อ่ะเร็วเร็วเร็วจับเร็ว จับมาเร็วเร็วจับเร็วเร็ว
เขาเกร็งคอไง
จับเร็วเร็วจับเร็วเร็วพี่ครับพี่ครับ อุ้มผมหน่อยครับไอเลยครับ เฮ้ยกากว่า
อ่า
นั่นเอาบันนี้เอาบัน
นั่น อ่า อุ้ยได้หมวกเสือด้วย อืม
โอ้ อุ้มเหรอ
ใส่หมวกนานก็ร้อน โอ้ยผมหมวกปกตาแล้วปิดตาแล้ว
ดูหน้าสิ
ไม่ต้องใช้พันแล้วทำไม
เราอะ
เอาเหรอพันเหรอ
ถ่ายวิดีโอจ้า
นักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะยินดีต้อน ถัดมาด้านหน้าก็จะเป็นโครงการเพาะขยายพันธุ์สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเชิงอนุรักษ์นะคะ ส่วนตัวด้านหน้าซ้ายมือค่ะเต่าอันดาบ้าและเต่าซูคาต้าเป็นเต่าที่มีขนาดตัวใหญ่อันดับสองและอันดับสามของโลกค่ะ
โอ้เนี่ยเต่า
อาคารกบยักษ์ด้านหน้าซ้ายมือเป็นอาคารสัตว์เลื้อยคลานนะคะด้านในก็จะมีทั้งงูมีพิษและไม่มีพิษรวมถึงเต่าและอีกัวน่าค่ะ ด้านหลังมีงูยักษ์อนาคอนดาและจระเข้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วสัตว์ของเราอยู่ในตัวอาคารค่ะจะมีแค่สี่จุดจอดใหญ่ๆนะคะลงชมกันได้รถไฟเวียนมารับทุกสิบนาทีค่ะ บัตรของเราไม่จำกัดเวลานะคะ ขึ้นลงได้ทุกขบวน
ค่ะ
ค่ะก็ลงรถด้วยความระมัดระวังระวังศีรษะด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวชมเสร็จแล้วนั่งรอตรงจุดนี้ได้เลยเป็นป้ายจุดจอด
โอเคค่ะ เบาๆครับ เออ ดูงูหน่อยนะ
น้องเที่ยวเข้าจากด้านนี้เลยนะคะ จุดเริ่มต้น
โอ้
ขอบคุณครับ
snake snake เว้ย
น้ำก็เพิ่มบกก็นี่ไง ครึ่งบกครึ่งน้ำมันบอก อืม
วิเต้าเต้า
ที่ล้างมือด้วยครับ
วิเต่ามีสองหัว
เนี่ย
เต่าสองหัว
หัวพี่สองหัว
ใช่เหรอ
ไม่ใช่หามัน
สองหัวอยู่ใส่โอ้ยบอกไปทัวเนาะ
หาง เธอมั่วเลยพี่หนูมั่วมาก
บอกไปทัวทีบเนาะอีหนูเนาะ
หาง
โอ้ย
ลูกฉันอยู่ยังไง
เขาเหมือนเขาสิออกใครให้จังได เขาถมหยังเขาถมเขาเหี่ยวเหรอวะ แม่ก็ลืมเนาะมีกระเป๋าน้ำมูพาพาให้นะ
นี่หูเป็นไร
ไหน สิบบาทอันนี้เหรอวะนะ
ใช่เหรอ ใหม่ๆเลยเหรอ
ตุ่มเหมือนสิว
ไม่เป็นตุ่มมดมั้ง
อ๋อห้อยหมดกัด มาบาทนี้มา
หรืออนาคอนด้าเหรอ
อืม โอ้
เฮ้ย
โอ้ my god ใหญ่มาก อันนู้นนะคะ เฮ้ยสวย
มีการเข้าใกล้
น้องสวยมากเลย มีก็ด้วย
โอ้มันน่ารักเลยเนาะ
โอ้ยน้องค่ะบ๊ายบาย
อือหือ
น้องน่ารัก
ถึง
คุณชิมเห็นไหมลูก
ถึงบอกพ่อยาก
อุ้ย เหี้ยน้ำ
เฮ้ยเนี่ยเหรออ๋อนี่ไงตัวดำๆก็เหมือนจระเข้เลย
เขามากำลังหลอกค่ะเลย
ใช่น้องกำลังลอกคราบ
ไม่ใช่
อืม
เหี้ยดำ
เขาบอกออมสิน
น้อง
อ๋อ อย่าให้ลูกจับนะ
ไม่รู้ เอาว่ามอง มองเลยว่า
นี่น้องสวยงามมากนะฉันชอบมากเนี่ยฉันชอบมาก
สีเหลืองล่ะ
ชิ้น
สีหลามล่ะ
ใหญ่เลยอ่ะ
ตัวใหญ่ได้นี่
แต่ไม่ใหญ่เท่าที่พี่เต้ไป ที่พี่เต้ไปนี่ตัวเท่าขาแม่นก
แมน รักมาก
มันจะมีอะไรใหญ่เท่าขาฉัน
มีเหลือง มีกี่ตัว
โอ้
เขามีสองคนหรือเปล่า
ชิ้น
มีสองหัวน่ะ
โหดูสีดิเป็นสีลุ้งเลยอ่ะ
ชิ้นนู่น
มีสองคนเลยน่ะหนึ่ง
ออมสินดูนู่นลูก
สองอ่ะคือเห็ดพ่อพับคือแต่โอ้เรารับเรารับ
โอ้ฉันไม่เคยเข้าใกล้ขนาดนี้นะฉันบอกเลย
มีกระจกพี่ น้องๆน่ารัก
ออมสินเป็นไงโอเคไหมคะ
ออมสินโอเคไหมคะ
ออมสินโอเคไหมคะยังโอเคอยู่ไหมคะ
โอเคไหมคะ
ทำไมหนูเก่งจังเลย
High five
หนูชอบเลยลูกให้ฟ้า ยัง
High five
ฟ้ายังฟ้าไม่ถึงแม่ต้องเอามือไปใกล้ๆที
ไม่ไฟ อ๋อตัวเท่านี้แหละ
สีนี้
ใช่ไหมเธอ
สองคนนะเนี่ย
รักมาก
สองคน
เออสองตัว
เห็นไหมออม
ดูข้างนอกดีกว่า
เห็นไหมออม
ใช่ฉันจะไปดูอนาคอนด้า
คนได้อยู่ไหน
อนาคอนด้าอยู่นู่น
โอ้โห
นี่ขนาดฉันชอบนะ เธอ
เออ
เธอ
อ๋อเขาอยู่สองคนอีกแล้วอ่ะ
โอ้ยน้องโอ้ยน้องน่ารักเอ็นดูไม่ไหวน่าเอ็นดูไม่ไหว
โอ้ยมาคือขาเฮาแถวบัดนี้
โอ้โหพี่
อันนี้อะไรอ่ะ
อนาคอนดา
อันนี้เขาอยู่สองคนเขาก็ อันนี้น่าจะเป็นตัวเมียอะไรใหญ่ๆเนี่ย
แอบไงตรงนั้นไม่อยากเข้า
พี่มองเห็นปะ
เห็นเหลี่ยมๆอยู่
ป้าทำขาฉันเลย
ซ้ำขาฉันพุ่นแหละคือขาเธอหน่อยไป
อุ้ยทำไมใหญ่
โอ้ย
เนี่ยสังเกตมะเวลาเขาโดนแสงเขาจะเป็นสีแบบนี้หมดเลย
เขาขึ้นของเขาเงาของเขาเนาะ
สี น้อง
เกตแต่ละเกตเนาะตำนวยแบบย่อมมาหลุด
ถ่ายไปให้ตาดูนะ อื้อหือ
ออมสินเห็นไหมลูกหนูอะหนูเห็นไหมหนูเห็นอะไรไหมเนี่ย
มาทินเห็นไหมคะ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โห สอดหมวกออกเหงื่อเต็มหัวเลยติลูก โชคดีนะมันนี้บ่มีแดด
อืม ขาฉันนี่แหละขาแม่เธอโอ้โห โอ้ยใหญ่เกิน
ใหญ่สำลำโตเลย
ใหญ่ใช่ อุ้ยหนูดูนกอุ้ยอุ้ยอุ้ย นกฟลามิงโก้ค่ะ เหยียบมาตรงนี้ก็ได้ค่ะตรงนี้มีร่ม ขายาวๆเนาะเหมือนนกกระยางบ้านเราอะแหละ
หลุดอีกแล้ว ยามันพุด
ไม่หรอกมี safety หลายอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เอาสีใช่ไหม
ออมสินไม่ไหวแล้ว
เกี่ยวก่อน
หนูพาเอาหนูให้ดิ
หลับ
ถ้าใส่ชุดยางไปก่อนกับว่าไดที่น่าจะยืนคอมากเนาะ
โอ้ย <laughs> น้องรอเลยเหรอ ไม่ไหวแล้วออมสินไม่ไหว
เอา คุณออมสิน
ออมสิน
คอหาแล้ว
ออมสิน
เขากินขวด
ผู้ใดอยู่แบบผู้นั้นได้เปรียบว่าซุมนั้นบ่ได้กิน
ใช่
ยำก่อน ขอไปเด็ดแล้วใช่ไหม
บาย <laughs> ไม่เห็น ไม่ทัน
อย่าไป
ถ่ายกับน้องดิ แล้วกดถ่ายให้ มันย้อนแสงมากเลยเธอหันหน้ามา มืดอ่ะ
กูหาแต่แนวเปียกแนว มันเขียว
สิงโตค่ะ
นี่หมองเท้ามือนี่มะ จังว่าเมอย
มีสองตัว
ถ้าสาดแบบนี้ร้ายก็จะกั้น น้ำตลอด
ใช่
จะไม่ให้
แน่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 หยอกกันบ่
อืม จะเพศผู้เพศเมียก็พ่อแม่นั่นแหละ
แหมมีความหยอกกันแน่
เหมือนเหมือนอายุเยอะกว่าเลยอ่ะผู้ผู้หญิงอ่ะ
มาชมเฉย
มาเยี่ยมเยือนเนาะ
นี่นะคะ
อืม
บ่มีหยังค่ะ มายามซื้อ
ทำไมเขาดูสวยงามจังเลยเนาะ
นี่ตัว
ดูสะอาดสะอ้านดูแบบ
ใครสิได้มาอาบน้ำให้เราเนาะบ่มีคนมาอาบน้ำให้เราเด้ เห็นแต่แต่เขาสิย้ายเขาก็ใส่ยาสลบ ใส่ได้สิบ่แม่นนะ
ตาเอ
ใส่บ่ได้
ตกใจอะไร
เออ
ว่าเป็นหยังลูกออมสิน
นอนหลานเนาะ แต่ที่เหมาะเนาะ
เนี่ยเขามีเพื่อนเห็นไหมหลายตัวแต่เสือโคร่งไปไหน
เออเออหาหมู
อุ้ยตาเอ๋
เงี้ยวเงี้ยว
มีเสือดำด้วย
เสื้อด
เป็นยางเลย แสดงว่าเขาเอาเพิ่นมาแหละ
ำไปไหน โอ้โห
อืม อ๋อใส่หมวก
โอ้
เขาเชื่องแล้ว
ก็เหมือนแมวแหละเธอ เขาอ้อน
พ่อเด็ก
อืม แต่ก็นะ
ก็อยากเล่นนะ ก็ไปอยู่หางเลยเดียว
ใหญ่มาก
อังกอร์อังกอร์อีหลี อุ้ยยังยัง
ล่างสิ
อยู่คนละที่เนาะโอเค
เวลาขึ้นนะทำให้
หางคือด่วนบัดนี้
เวลามันไหลลง
เขามีที่ให้ขึ้นเห็นมัน
โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยตัวเท่าวัวเลย
แต่ที่เขาอุ้มเขาเนาะ
สวยงามมากเลย สวยมากจริง
ตัวใหญ่มาก
ไม่เคยเห็นตัวจริงแบบ
เขาผ่านเหมือนเขาตก
ๆใช่สวยเนาะ
เอามีหำพร้อม
อ้าว
หำไม่ปี ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงเลย
หำ
ไม่ ถ้าผู้ชายเขาจะฉี่แบบนั้นได้
ผู้หญิงผู้หญิง
อ๋อเขาปวดฉี
ถ้า ไม่ถ้าผู้ชายมันจะอยู่ตรงนี้เขามาฉี่เป็นที่
่ เขาปวดฉี่เขาว่าฉี่อ๋อ
ที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้นะ
อาเอ ออมสิน
ส่วนทางด้านขวามือนะคะเป็นที่อยู่ของอีแลนด์นะคะ
ตาโตมาก
เป็นกวางแอนติโลปที่ตัวใหญ่ที่สุดในวงตระกูลค่ะ ลักษณะของเขานะคะและใบหน้าค่ะคล้ายกับวัวบ้านเราค่ะ และยังส่งเสียงร้องคล้ายวัวบ้านเราด้วยนะคะ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นเดินกวางนะคะ เป็นกวางเนื้อทรายนะคะ ส่วนซ้ายมือถัดเข้าไปด้านในค่ะ เป็นพื้นที่ของสวนน้ำค่ะ บนเนื้อที่กว่า สิบ ไร่นะคะ เปิดให้บริการทุกวันค่ะ เก้าโมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็นค่ะ สำหรับค่าเข้าสวนน้ำนะคะ ผู้ใหญ่ ยี่สิบบาท เด็กๆ ห้าบาทนะคะ ด้านในค่ะมีจุดบริการเช่าชุดนะคะ มีศูนย์อาหาร มีร้านกาแฟสดค่ะ สิ้นสุดเส้นทางการชมสัตว์แล้วค่ะ ในนามตัวแทนสวนสัตว์นครราชสีมา ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ จอดจุดสุดท้ายและเป็นทางออกแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพค่ะ ก่อนลงจากรถค่ะอย่าลืมสำรวจสิ่งของสัมภาระของท่านด้วยนะคะ จุดนี้ค่ะเป็นจุดจอดจุดสุดท้ายแล้วค่ะ ขออนุญาตเก็บรถพ่วงนะคะ เดี๋ยวรบกวนนักท่องเที่ยวค่ะเตรียมรถพ่วงให้ด้วยนะคะ ลงรถด้วยความ
โอ้กดจังไหน มันมืดมากเลย
ใช่
อ้าวทำไมอ่ะย้อน
นี่มาเอาสินั่ง
หายวิดีโอได้นี่เด้อ
อ้าว
จ้ะ
จ้า โอ้ย จ้า อ้า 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 เออหยอกกับบ่คือลูกบ้านเขาลูกบ้านเขา
อืม
เฮ้ยกันเด็กเขาเกลียดนี่เฮ้ออันนี้ต้อง
<laughs>
เฮ้อ